นิกกี้ยังรัก ก้อย เสมอยอมรับเคยคิดอยากรีเทิร์นขอโอกาสแต่กลัวคอมเมนต์ พูดแบบไม่มีกักเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงหนุ่มนิกกี้ณฉัตรขณะไปออกรายการคนละเป็ก อี พี ห้าสิบสอง แอล บุรีรัมย์นิกกี้ณฉัตรแจ็คแฟนฉันโดยมีบางช่วงบางตอนได้โดยเป็กสัญชัยถามถึงเรื่องอดีตคนรักก้อยอรัชพรอีกด้วย ซึ่งในบทสนทนาระหว่างเป็กกับแจ็คแฟนฉันก็ได้ถามนิกกี้ถึงโอกาสรีเทิร์นกับก้อยว่ายังพอมีลุ้นหรือไม่ เป็ก นิกกี้จะแต่งงานหรือยัง นิกกี้จริงๆผมเคยวางแพลนเอาไว้นะครับว่าผมอยากแต่งงานตอนอายุ สามสิบสี่ ครับซึ่งตอนนี้กำลังจะ สามสิบห้า แล้วครับ แจ็ค ผมในฐานะเพื่อนนะครับ ผมอยากให้นิกกี้กลับไปง้อก้อย นิกกี้ หัวเราะ ผมเคยโดนทัวร์ลงเพราะไอ้นี่ด้วยนะ ตอนแรกผมพูดเพราะผมงอนกับน้องก็อยู่แล้วไปงานวันเกิดตุ๊กกี้แล้วทุกคนก็อวยพรวันเกิดตุ๊กกี้มันก็มากระซิบข้างหูผมเชื่อกู มึงเปิดไมค์แล้วพูดเลยกลับมาเถอะก้อยกลับบ้านเถอะแล้วผมเมาก้อยไม่อยู่พี่ผมเล็บขึ้นไปพูดตามมันทุกอย่างโอ้โหนเอาไปลงติ๊กต็อกทัวร์ลงผมยับเลยก้อยก็ด่าผมวันนั้นอ่ะไม่มาพูดเองไปพูดบนเวทีทำไม ไอ้แจ็คที่แนะนำผมเนี่ย แจ็คยิ้มก็เป็นห่วงไง เป็กมึงก็คิดแบบพี่ใช่ไหมคือก้อยเขาก็น่ารักดีเป็นแฟนกับนิกกี้มาตั้งนานมึงก็สามสิบห้าแล้วนี่หยุดได้แล้วมั้งพี่แต่งงานตอนสามสิบนะถึงได้ต่อมาจนมีเรื่องมีราว ตอนนี้หยุดแล้วสามสิบห้าแล้วเอาไงอยากแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ นิกกี้ตอนนี้ไม่ได้คิดแล้วครับพี่น้องหมาตายไม่ได้ เพราะตอนนี้ผมคุยกับก้อยแทบทุกวันแต่จะคุยเฉพาะเรื่องหมาต้องอ้างหมาในการคุยครับผมกับเขาคือผมรักเสมอครับ อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้ขี้โม้คือรักเสมอและ support เขาเสมอเวลาเห็นเขาได้ดี เราก็จะดีใจกับเขาตลอด เป็กจะรีเทิร์นไหม นิกกี้อันนี้ผมพูดจริงๆนะผมก็ไม่รู้เลย เคยคิดแต่ไม่กล้าพูด เรากลัวอะกลัวคอมเมนต์